สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Peach Eternal กันอีกครั้งด้วยนะครับ และในวันนี้เนี่ย กันพลาที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ High Grade Gundam Aerial Permet Score หก อ่าหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวเจ้าตัว Gundam Rubik's Jill อ่าที่ถือเป็น Limited ตัวที่สองของซีรีส์แม่มด ทีนี้ก็เป็นคิวของเจ้า Aerial Permet Score หก นะครับ ถือว่าเป็น Limited ตัวที่สามนะอ่าพอดีว่าผมได้มาพร้อมกันก็เลยรีวิวพร้อมกันไปเลยเพื่อความต่อเนื่องนะครับสำหรับกันพลากล่องนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยขอพูดถึงเรื่องกล่องของมันหน่อยนะอ่าคือเจ้า Aerial ตัวนี้เนี่ย มันเป็นสินค้า Limited Premium Bandai แต่ว่ากล่องของมันดันลงสีมา สวยงามเหมือนกับพวก ตัวกล่องปกติซะงั้นเออทางทั้งที่ ไอตัวตัวก่อนหน้าเนี่ย Rubik's Jill เนี่ยมันก็เป็นกล่องสีซีดนะครับ คือปกติพวกสินค้า Limited เนี่ยมันจะต้องเป็น กล่องสีซีดแบบนี้นะเออ คือถ้าถามว่า กล่องสีแบบนี้แล้วมันไม่ดีหรือยังไง คือไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วผมชอบนะ แต่ว่า คือเวลาแบบ วางเอามันมาวางรวมกับพวกตัว Limited เนี่ย เออ มันก็จะดูแบบ ไม่เข้าพวกอ่ะ อ่ะ ประมาณนั้น อ่ะ ไหนๆแล้วเราก็มาทำการ unbox กันสักหน่อยนะครับ คือปกติเนี่ย channel เราจะไม่ชอบทำการ unbox นะครับ เพราะว่า <laughs> ใจร้อนนะครับ แกะกล่องแล้วอยากประกอบเลย อ่ะ พอเปิดกล่องมาก็จะเจอกับคู่มือที่ เป็นภาพ artwork แบบลงสีเรียบร้อยเลยนะครับ เหมือนกับรุ่นปกติเลยนะ เออ เฮ้ย เจ๋งนะ คือ ปกติพวกสินค้าพรีเมียม Bandai เนี่ย คู่มือมันจะทำแบบลวกๆมากเลย มันจะไม่มีภาพ มันจะเป็นแค่แบบคู่มือขาวดำโง่ๆเลย เออ ถือว่าเจ๋งนะ อ่ะ มาดูข้างในต่อไปเลยนะครับ ซองแรก ปึ๊บ ก็จะเป็น แผง multicolor นั่นเองนะครับ อ่า ก็ ความพิเศษของ Aerial ตัวนี้เนี่ยก็คือสีของมันนะครับ จะเป็นสีที่ เอ่อ เป็นสีแบบมุกๆ อ่า มันจะไม่สีตุ่นๆเหมือนกับตัวเวอร์ชันปกตินะครับ ก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ ของที่ได้มาใหม่นะครับ ก็คือเป็นฐานใสนะที่สลักชื่อภาค The Witch from Mercury ไว้ ตรงฐานด้วย อ่า ก็ เก๋ๆดี เอ๊ะ เออ นี่นี่นี่ อันนี้คือ Part Shell Unit นะครับ แบบใหม่ ซึ่ง มีการใส่เป็น กากเพชรสีฟ้าๆนะครับ ลงไปในเนื้อพลาสติกด้วย เฮ้ย โคตรสวยเลยอ่ะ โอเค อ่ะ ซองต่อไปเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็น เอ่อ พวกแผงโครงในนะครับผมอ่าแล้วก็ได้เป็นแผงลูกตานะครับ มาเป็นสีเขียวแบบสีมุกๆนะ พร้อมกับสติ๊กเกอร์ decal นั่นเองนะครับผมอ่าก็เป็นพวกลวดลายนะครับ เอาไปแปะตามชิ้นส่วนของกันดั้มได้อ่าแล้วก็มีเป็นสติ๊กเกอร์ชื่อภาคนะครับ อันเบลอเลย พร้อมกับสัญลักษณ์ของแต่ละบ้านภายในเรื่องนะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้เป็นแผง effect beam นะครับผมอ่าให้มาเป็นสีเขียวสักทีนะ หลังจากที่ผมบ่นไปหลายรอบแล้วนะว่ามันชอบให้ beam มาเป็นสีฟ้านะครับ ก็ได้ beam เป็นสีเขียวสมใจสักทีนะ โอเค ซองที่สามนะครับ อ่า อันนี้เป็นซองสุดท้ายแล้วนะ ก็จะเป็นบรรดาแผงสีขาวนะครับ พวกชิ้นส่วนชุดเกราะของตัว Aerial นะครับผม เอ่อ ดูแล้วสีขาวของมันเนี่ย ก็ดูไม่ค่อยมุกสักเท่าไหร่นะ ดูคล้ายๆกับสีขาวของตัวพวกเวอร์ชันปกตินะครับ อ่า แล้วก็จะได้เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นั่นเอง อ่า ก็จะแตกต่างจากเวอร์ชันปกติตรงที่จะให้สติกเกอร์เป็นแบบสีฟ้านะครับ ตาม Permet Score หก นั่นเองนะครับ อ่า และนี่ก็คือ part ไฮไลท์สำคัญที่สุดเลยนะครับ ของกันพลากล่องนี้เนี่ยก็คือ part ลงสีสำเร็จ shell unit แบบเป็นสีฟ้า Permet Score หก นั่นเองนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยมันก็ไอตัวธรรมดานะ มันจะได้เป็นสีแดงอมส้มๆนะครับผม อ่า เมื่อกี้เนี่ยผมหาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่ามันไปหลบอยู่ตรงไหนนะ สรุปมันมาหลบอยู่ข้างใต้ฐานนะครับ <laughs> ทีแรกนี่แบบใจหายเลยนึกว่าแบบโรงงานเขาไม่ใส่มาให้นะ เออ อ่ะโอเค และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับที่เราจะได้ภายในกล่อง Gundam Aerial Permet Score หก กล่องนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า Aerial เวอร์ชันนี้เนี่ย มันจะสวยสมการรอคอยสักแค่ไหน ไปชมกันเลยนะครับ
Firefly in the sky, and they're coming down and hit the ground. I'll run around, chase all my dreams. Will you come with me tonight? Be my firefly, my firefly, my firefly tonight. Come with me, give me a light, firefly.
In the sky, and they're coming down and hit the ground now. Run around, chase all my dreams. Will you?
โอเค ผมก็ประกอบเจ้า Gundam Aerial เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับของ Aerial เวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นการอิงมาจากฉากในการ์ตูนนะครับ ตอนที่ แปด ที่ Earth House กำลังเสียเปรียบในการต่อสู้กับทีม g a s l e House Suletta จึงสู้สุดตัวด้วยการเอ่อเร่ง Permet Score จนขึ้นไปถึงระดับ หก นะครับ แล้วก็ไล่ตบทีมคู่ต่อสู้อย่างเมามัน แต่สุดท้ายก็สู้ไม่ไหวจนเกือบจะโดนมิคาเอลิสของแชดิกเผด็จศึก ซึ่งก็ได้จูจูเดมิเทเนอร์ช่วยเอาไว้ทำให้ Earth House พลิกกลับมาชนะได้ในที่สุด อ่ะและนี่ก็คือ Gundam Aerial Permet Score หก นะครับผม ก็ถือเป็นตัว Limited ลำดับที่ สาม นะของซีรีส์แม่มดนะครับ แต่ว่าสำหรับ Channel เราเนี่ยเป็นเป็นตัวที่ สี่ แล้วนะเออ <laughs> เออต่ออะไรเยอะแยะนะ แต่ก็ส่วนตัวเนี่ยผมยังรู้สึกว่าการประกอบ Aerial ตัวนี้ซ้ำๆเนี่ยยังรู้สึกสนุกอยู่เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปเขาได้ออกแบบพวกขั้นตอนการประกอบ แล้วก็พลาสติกเนี่ยมีความเอ่อเนียนมีคุณภาพสูงมากๆเลยอ่าผมชอบมากๆเลยนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่กำลังอยากจะเริ่มเล่นกันพลาเนี่ยผมก็แนะนำให้เริ่มจากเจ้า Gundam Aerial ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าประกอบง่ายมีความเท่สวยงามได้อาวุธคุ้มๆเลยนะครับ โอเค ผมก็ได้เอา Gundam Aerial ทั้งสองเวอร์ชันนะครับ มายืนเปรียบเทียบกันไปเลยนะว่ามันแตกต่างยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองสังเกตกันนะครับ อืม โอเค สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของโทนสีของกันพลานะครับ ตัวเวอร์ชันปกติจะเป็นสีสันที่สดใส อ่า เป็นสีปกติของพลาสติก แต่ว่าของตัว Limited เนี่ย มันจะเป็นสีที่ซีดๆลงนะครับ อมฟ้าๆ เพราะว่าเป็นการเอ่ออ้างอิงซีนในการ์ตูนนั่นเอง อ่า ที่ Permet Score หก เนี่ย มันเป็นสีฟ้านั่นเอง มันก็ตัวหุ่นมันก็เลยจะเรืองสีฟ้าตามไปด้วย แต่สิ่งที่จะแตกต่างจากตัวเวอร์ชั่นปกติเนี่ย ก็คือเนื้อพลาสติกของตัว Limited นะครับ มันจะเป็นออกสีมุกๆ มันๆเงาๆ สะท้อนแสงเล็กน้อยนะครับผม อ่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้มุกทั่วทั้งตัวนะ ที่เด่นๆจริงๆเนี่ยก็คือพวก part สีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ แต่ว่าสีขาวเนี่ยไม่ได้มุกตามไปด้วยนะ มันแค่ มันแค่มันมันเงาๆเฉยๆอ่ะเออ คือถ้าจะเป็นสีขาวแบบมุกจริงๆเนี่ย มันจะต้อง อ่า มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะถึงถึงจะเป็นผิวมุกมันจะต้อง มี texture ที่เหมือนกับ สบู่เหลวอ่ะอะไรประมาณนั้น ส่วนสีแดงเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่คือ ไม่มุกเลย มาเป็นพลาสติกแบบ เดิมๆเป๊ะๆแค่สีซีดลงนะครับ และสิ่งที่พิเศษที่สุดจริงๆเลยนะครับของตัว Limited เนี่ยก็คือ เอ่อ เขาจะให้เป็นสติกเกอร์ของชิ้น Permet Score เนี่ยมาเป็นสีฟ้าทั่วทั้งตัวเลยนะครับแทนที่จะเป็นสีแดงเหมือนกับตัวปกตินะอ่ะเดี๋ยวเทียบกับตัวปกติ อ่า เห็นไหมครับ อ่าตัวปกติจะเป็นสีแดงอมส้มๆนะอ่าแต่ว่า Limited จะเป็นสีฟ้านั่นเอง แล้วก็ อีกสิ่งที่พิเศษเนี่ยก็คือ ไอชิ้นชิ้นใสๆเนี่ยตรง shell unit เนี่ยมันก็ จะกลายเป็นชิ้นใสนะครับแล้วก็โรย กากเพชร glitter สีฟ้าๆนะครับอ่าเป็นละอองนะเข้าไปในเนื้อพลาสติกด้วย ทำให้ มันดูสวยงามมากขึ้นนะครับอ่าด้านหลัง อ่า แต่ว่าถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยมันจะเป็นชิ้นสีดำๆนะครับอ่าดำๆใสๆนะเออ โอเคต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของจุดขยับกันบ้างนะครับซึ่งตัว Aerial เนี่ยผมจะไม่ขยับแล้วนะครับเพราะว่า ผมขยับให้ดูไปหลายรอบแล้วนะเออคุณผู้ชมอาจจะเบื่อผมขอสรุปสั้นๆเลยนะครับว่า ข้อต่อของตัวเวอร์ชัน Limited เนี่ย แข็งแรงยิ่งกว่าของเวอร์ชันตัวธรรมดาอีกนะครับเพราะอะไรเพราะว่า พลาสติกโครงในของเวอร์ชัน Limited เนี่ย มันจะเป็นสีออกมุกๆแต่ว่ามันไม่ได้มุกแบบเงาๆนะครับมันจะเป็นสีมุกออกด้านๆแล้วพอมันด้านเนี่ย มันไปส่งผลต่อพวก จุดขยับข้อต่อต่างๆตามตัวหุ่นหมดเลย ทำให้ มันแน่นขึ้นมากๆเลยนะครับ อย่างเช่น ตรงข้อมือของ Aerial ตัวปกติเนี่ยอ่ามันจะมีปัญหาหน่อยๆก็คือ ตรงข้อมือมันเนี่ยถ้าขยับ ขึ้นขึ้นลงๆแบบด้านข้างเนี่ย มันจะมีความลื่นๆอยู่อ่าแต่ว่าพอเป็นตัวเวอร์ชัน Limited เนี่ย มันไม่มีปัญหานี้เลยมันแน่นทุกจุดเลยนะครับอ่าก็ถือว่า เป็นเอ่อจุดแข็งของตัวเวอร์ชัน Limited ที่ทาง Bandai เนี่ยผมว่า น่าจะไม่ได้วางแผนเรื่องนี้ไว้หรอกเพียงแต่ว่าแค่เปลี่ยนสีเปลี่ยน texture พลาสติกแล้ว มันดันไปส่งผลต่อข้อต่อของหุ่นด้วยทำให้แน่นขึ้นนั่นเอง โอเคเรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับซึ่งเอาตรงๆเนี่ยตัวเวอร์ชัน Limited ไม่ได้มีการเพิ่มเติมอาวุธอะไรที่มากกว่าตัวปกติเลยนะครับเดิมๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ ไล่ไปทีละอย่างนะครับเผื่อสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูchannel เราครั้งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดูรีวิวของตัวเวอร์ชันปกตินะครับผมอาจจะได้ ทราบข้อมูลแบบครบๆไปเลยนะครับสำหรับอาวุธชิ้นแรกเลยนะครับก็คือปืน beam rifle นั่นเองนะครับผมอ่าก็ เป็นสุดยอดอาวุธโจมตีระยะไกลประจำตัวของกันดั้มแทบทุกรุ่นแทบทุกภาคเลยนะครับ ซึ่งการกลับมาคราวนี้เนี่ยก็มาในเนื้อพลาสติกที่ออกสีมุกๆนั่นเองนะครับ อ่า ก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่า ในเนื้อพลาสติกเนี่ยมันจะมีเหมือนคล้ายๆกับ glitter กากเพชรเล็กๆอยู่ด้วยนะครับ สวยงามเลย แล้วก็สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเขาได้ให้เอฟเฟกต์ Beam Blade นะครับ มาเป็นสีเขียวสักทีนะ อ่า ตรงตามเวอร์ชั่น การ์ตูนสักทีนะครับ สวยงามมาก อ่า ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ คือตอนที่ผมรีวิวเจ้า Aerial เวอร์ชันรีวิวเนี่ย ผมชม ปืน beam rifle เวอร์ชันใหม่ของมันทุกอย่างเลยนะว่าผมชอบมันมากๆ แต่ผมเพิ่งจะมาสังเกต จริงๆนะครับว่า ของรีวิวเนี่ยมันได้ตัดฟังก์ชันการใช้ Beam Blade ออกไปด้วยนั่นเองนะ เออ ทั้งๆที่ มันเป็นมันเป็นฟังก์ชันที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆของ Gundam Aerial นะ ที่มีมาตั้งแต่ตอนเป็น Gundam Rubris แล้วนะครับ เออ กลายเป็นว่าพอเป็นรีวิวแล้วเนี่ย ไม่มีฟังก์ชันนี้ซะงั้น เออ น่าเสียดายนะ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมดันรู้สึก กลับมาชอบ beam rifle ของ Aerial ร่างแรกแทนแล้วนะครับ อาวุธอย่างต่อไปนะครับก็คือ Beam Saber นั่นเองนะครับ อ่า ดาบลำแสงเอาไว้ใช้โจมตีระยะประชิด เป็นสุดยอดอาวุธโจมตีพื้นฐานของ mobile suit แทบทุกรุ่นเลยนะครับ หลังจากที่ผมบ่นไปหลายรอบนะครับ ในคลิปเก่าๆเนี่ยว่าตัวปกติเขาจะให้เอฟเฟกต์ beam เป็นสีฟ้านะ ซึ่งมันไม่ตรงกับในการ์ตูนเนี่ย อ่า ก็สมใจสักทีนะครับ ได้มาเป็นสีเขียวเลย และผมก็เชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ย ยอมซื้อ Aerial เวอร์ชันนี้เพราะว่าอยากได้เอฟเฟกต์ beam เป็นสีเขียวนี่แหละนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การให้เอฟเฟกต์ beam เป็นสีฟ้ามันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาให้เหตุผลว่า beam สีฟ้ามันเอาไปใช้รบจริง ส่วน beam สีเขียวเอาไปสู้กันแค่ในโรงเรียนนะครับ แล้วก็พวกเอ่ออย่างในเพลงเปิดหรือว่า สื่ออื่นๆอย่างพวกเกมเนี่ย Aerial ก็จะใช้ beam เป็นสีฟ้านะครับ ไม่ได้ใช้สีเขียวนะเออ แต่ประเด็นก็คือในการ์ตูนเนี่ย Aerial มันดันสู้แค่ในโรงเรียนนะครับ มันก็เลยใช้แต่ beam สีเขียว ไม่ได้ใช้เป็น beam สีฟ้าให้เราเห็นนั่นเองนะ และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับก็คือโล่หรือก็คือกันบิดของมันนั่นเองนะอ่าเปรียบเสมือน funnel ของจักรวาลแม่มดนะครับผมเป็นอาวุธสุดโกงนะเออคุณคุณตัวไหนไม่มีกันบิดเนี่ยรับรองแม่งแพ้แน่ๆ ก็เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับ นอกจากสีของพลาสติกที่ เปลี่ยนไปเป็นสีออก มุกๆนะครับอ่าดูสวยงามมากขึ้น แต่ว่าสีก็จะ ไม่สดเท่ากับ ของเวอร์ชันปกตินะครับ เพราะงั้นเอ่อถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยชอบสีสดๆกว่าก็ ซื้อเป็นตัวเวอร์ชันปกติก็ได้นะครับ และของแถมอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ ฐานใสสีฟ้าพร้อมกับสลักชื่อภาค The Witch from Mercury เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งอารมณ์มันจะคล้ายๆกับพวก Gunpla Limited Gundam Base อะที่เขาจะแถมเป็นฐานใสๆแบบนี้มาให้ด้วย ซึ่งไอ้ฐานนี้เนี่ยมันก็ เอ่อสามารถที่จะ เอาแท่งของ Weapon Display Base เนี่ยเอามาเสียบได้นะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า เสียบได้พอดีแน่นเลย ก็สำหรับเอาไว้จัดท่าพวกกันบิดนะ แต่ว่าสิ่งที่ผม รู้สึกเสียดายจริงๆเนี่ยก็คือ เขาน่าจะให้ ไอ้แท่ง อันเนี้ยเอามาเสียบด้วย เพื่อที่เราจะได้จัดท่า Aerial แบบเออ เป็น Action Base ไปเลยอ่ะเอออันนี้มามาแบบเป็นฐานเปล่าๆมันก็ได้แค่เอาตัวหุ่นเนี่ยมายืนเอาไว้อย่างเงี้ยเนี่ย ผมว่ามันก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะเออ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของกิมมิคกันบ้างนะครับสำหรับกิมมิคแรกเลยก็คือ Part Shell Unit นั่นเองนะครับผมอ่าไอ part ใสๆตามชิ้นส่วนของกันดั้มนะครับ มันจะเรืองแสงออกมาเมื่อ ตัวกันดั้มเนี่ยใช้ระบบ Permet Score นะครับ อย่างของตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อของกันดั้มเลย Aerial Permet Score หกอ่าพอเป็น Score หก แล้วเนี่ยสีของ เอ่อ Shell Unit มันก็จะกลายเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ก็จะพิเศษตรงที่นี่แหละ มีเป็น glitter สีฟ้าๆนะครับ อยู่ในเนื้อพลาสติกด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ ให้เป็น part แบบสำเร็จนะครับอ่าอันนี้เป็น part แบบสำเร็จนะที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่า ผมดันรู้สึก อยากจะใช้เป็น shell unit แบบแปะสติกเกอร์มากกว่านะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย มันมี glitter อยู่ข้างในด้วยไงอ่ามันก็จะเข้ากับพวกชิ้นส่วนอื่นๆนะ คือถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบสำเร็จเนี่ยมันจะไม่มี glitter นั่นเองนะเออ ก็ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับ อ่าและนี่ก็คือสติกเกอร์ฟอยล์ภายในกล่องนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวก part shell unit นะครับ ที่เราจะต้องแปะสติกเกอร์นั่นเองนะ แต่ก็ ตอนประกอบเนี่ย เลือกยากเหมือนกันนะเออเพราะว่า สติกเกอร์ ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ อ่าแบบแรกเนี่ยมันจะเป็น shell unit สีฟ้าเฉยๆ กับอีกแบบหนึ่งที่ผมเลือกเลือกติดเนี่ย มันจะเป็น สีฟ้าแบบ เหมือนถูกเร่งแสงให้มัน กลายเป็นสีออกขาวๆอ่ะอ่ะประมาณนั้นตอนประกอบนี่คือเลือกเลือกอยู่นานเลยว่าจะให้เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมก็เลือกที่จะเป็น แบบเร่งแสงนะ เพราะว่า ในภาพ artwork ของคู่มือเนี่ยเขาใช้เป็นสีนี้นะครับอ่ะ ก็เลยใช้ตามนั้น ซึ่งความเจ๋งก็คือพอเรามีอะไหล่สติกเกอร์เหลือๆเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปใช้กับ Aerial เวอร์ชันตัวปกติได้นะครับอ่าใครมีตัวเวอร์ชันปกติอยู่เนี่ยสามารถเอาไปใช้แปะได้เลย กลายเป็น Permet Score หก เหมือนกัน แต่ว่า ก็จะขาดแค่สติกเกอร์ตรงหน้าผากนะครับอ่า Shell Unit ตรงหน้าผากของของหุ่นเนี่ย ที่จะให้มาแค่อันเดียว อันนี้ก็ ต้องไปทำสีเองอ่าประมาณนั้นนะครับ อ่าแล้วก็กิมมิคอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือไอ้เจ้าโล่กันบิดของมันนั่นเองนะครับ ที่มีโหมดใช้งานถึง สาม แบบ โดยแบบแรกก็คือโหมดโล่ปกตินะครับ เป็นการ รวมกันบิด กลายเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวนะอ่าเอาไว้ใช้ป้องกันนะครับ อ่ะและนี่ก็คือโหมดที่สองนะครับโหมด Bit Step เป็นการกระจายการบิดออกมาเพื่อบินไปโจมตีศัตรูจากระยะไกลนะครับผม และก็โหมดสุดท้ายนะครับโหมด Bit On เป็นการกระจายการบิดออกมาเพื่อไปติดตามชิ้นส่วนของกันดั้มนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วแล้วก็ทำให้ตัวกันดั้มเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากขึ้น โอเค ทีนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบความสูงกันดูนะครับว่าเจ้า Aerial ตัวนี้เนี่ยมันสูงขนาดไหน แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอ วัดความสูงหน่อยนะครับ ความสูงก็ ประมาณ สิบสี่ เซนครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเทียบกับตัวอื่นดูเลยนะครับ High Grade Juju Demi Trainer High Grade So What High Grade Begil Pente High Grade Michaelis High Grade Gundam Rubris Jill โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้า Aerial Permet Score หกเนี่ย มันเป็นตัวที่ เวอร์ชั่นสีพิเศษนั่นเองนะครับอ่าทำให้พวก สีต่างๆเนี่ยจะถูกปรับให้ซีดลง แล้วก็ ตรงสีของ Permet Score เนี่ยจะกลายเป็นสีฟ้านะครับอ่าเป็นการอ้างอิงซีนในการ์ตูนนั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่าตัวไหนสวยกว่ากันเนี่ย อันนี้ก็ มันแล้วแต่รสนิยมแต่ละคนนะครับ บางคนก็อาจจะชอบสีโทนนี้ บางคนก็อาจจะชอบสีแบบสดๆของตัวเวอร์ชันปกตินะครับ ฉะนั้นใครชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนในเรื่องการประกอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยังคงประกอบง่ายประกอบสนุกเหมือนกับตัวเวอร์ชันปกติเลย แล้วก็ที่ต้องชมหนักๆเลยคือการฉีดพลาสติกนะครับ ฉีดออกมาได้ สวยเนียนมากๆเลยนะครับ และในเรื่องข้อต่อนะครับ ก็แข็งแรงมาก แข็งแรงยิ่งกว่าตัวเวอร์ชันปกติอีกนะครับ อ่า เหตุผลก็อย่างที่บอกไปเลย ฉะนั้นใครชอบ ขยับจัดท่ามันเล่นเนี่ย เจ้าตัวนี้ทำได้สบายมากๆเลยนะครับ และก็เขาได้แถมเป็นสติกเกอร์ decal ให้มาแปะตามตัวกันพลาเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็สมจริงนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยกันพลาจากซีรีส์แม่มดเนี่ยจะไม่ได้แถมสติกเกอร์ decal กันสักตัวเลยนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นของแถมที่ Exclusive Luxury มากๆเลยนะครับ และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Effect Beam เป็นสีเขียวแล้วนะครับ อ่า สมใจคนที่อยากได้ beam สีเขียวสักทีนะ เออ ก็ ส่วนตัวเนี่ยผมเองก็รู้สึกชอบ beam สีเขียวเหมือนกันนะ เออ สีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยมันดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เป็นสีเขียวเนี่ยผมว่าสวยกว่า โอเค ทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ รอยเกจนั่นเอง อ่า ด้วยความที่มันมีพื้นเพมาจาก Aerial ตัวปกติที่มีปัญหาเรื่องรอยเกจอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่พ้นนะ เออ แล้วยิ่งมันเป็นสีพิเศษเป็นสีมุกเนี่ย ยิ่งต้องเก็บรอยเกจให้เนียนมากขึ้นอีกนะครับ เออ ไม่งั้นเนี่ยมันจะดูเด่นมากเลย และเรื่องสุดท้ายนะครับ ที่ผมคิดว่าไม่เชิงข้อเสียเท่าไหร่ก็คือไอ้ฐานใสอันนี้เนี่ยที่มันแถมมาเนี่ยมันควรจะ มันควรจะมีเป็นฐานตั้งขึ้นมาอีกทีเพื่อใช้จัดท่า Aerial เป็นท่าต่างๆได้นะเออมันจะได้แบบเป็น action base แบบสมบูรณ์ไปเลย แต่อันนี้นี่คือให้มาแค่ฐานอย่างเดียว เอาหุ่นมาวางโง่ๆ ไม่มีอะไรเลย เออ น่าเสียดาย สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ High Grade Gundam Aerial Permet Score หก ตัวนี้นะครับก็คือ สิบ คะแนนครับผม สรุปนะครับสำหรับ High Grade Gundam Aerial Permet Score หก ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของ Aerial ที่ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แต่ถูกปรับสีให้ซีดลงแล้วก็เปลี่ยนผิวให้เป็นสีมุกเพิ่มความพรีเมียมยิ่งขึ้น และสิ่งที่ดีขึ้นจริงๆเลยเนี่ยคือเรื่องของข้อต่อนะครับที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมมาก เป็นอานิสงส์มาจากการที่เขาเปลี่ยนพลาสติกโครงในเนี่ยให้ texture มันมีความสักๆทำให้ข้อต่อมันแน่นตามไปด้วยนะ แต่ที่ผมชอบที่สุดเลยจริงๆเนี่ยก็คือ เอฟเฟกต์ beam สีเขียวนะครับ <laughs> ได้สีเขียวสักทีนะเออผมชอบมากกว่าสีฟ้า ก็ถือว่าเป็นการอิงมาจากฉากในการ์ตูนนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ ถือเป็นตัว limited ที่ราคา ถูกมากเลยนะครับ ราคาแค่ หกร้อย เอง คือแบบแพงกว่าตัวเวอร์ชันปกติแค่ไม่กี่ร้อยเองนะครับ แต่ว่าได้เป็นสีพิเศษ เพิ่มฐาน เพิ่ม decal คุ้มค่ามาก แถมราคาในกลุ่มตอนนี้เนี่ยกำลังดีเลย ราคาซื้อขายผมเห็นแค่ประมาณ เก้าร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เออผมถือว่าพอรับได้ไม่แพงเวอร์จนเกินไปเหมือนกับเอ่อตัว limited ตัวอื่น ฉะนั้นใครที่กำลังเล็งเจ้าตัวนี้ไว้เนี่ย ช่วงนี้ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมมากที่จะจัดนะครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Aerial Permet Score หก ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดูสวยงามแล้วก็คุ้มค่าดีเลยนะครับ แต่ผมเห็นกระแสตอบรับตัวนี้เนี่ยบางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าสีโดยรวมของมันจะซีดลง ไม่โดดเด่นเท่าตัวปกติ อันนี้ก็แล้วแต่เลย คือถ้าเกิดคุณเป็นแฟนภาคเอ่อภาคแม่มดเนี่ยก็ไม่ควรพลาด Aerial เวอร์ชันนี้เลยนะครับ แต่มันก็แสดงให้เห็นจริงๆนะว่า Bandai เนี่ยเขาชอบ ขายอะไรทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับเนี่ยเอา Aerial ตัวปกติมาย้อมย้อมสีให้กลายเป็นสี Permet Score หก อนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเอ่อ Demi Trainer Permet Score แปด So What Permet Score สิบสอง อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเออใครจะไปรู้ไงเออก็สำหรับในเดือนนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรออกใหม่นะอ่าผมก็ว่าจะไล่รีวิวพวกตัวเก่าๆที่ดองเอาไว้นานแล้วนะอ่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยมันจะมี Real Grade Gundam Epyon นะครับ ซึ่งผมก็จองไว้แล้วนะครับ ถ้ายังไงก็รอติดตามชมรีวิวกันไว้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ